สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเสาร์วันเสาร์เด้อค่ะ นี่ค่ะเช้าวันเสาร์บ่มีหยังหลายค่ะพาทุกคนมาเลาะสวนอีกแล้วนะคะ มาอวด พาทุกคนมาอวดสวนอีกแล้วจ้ะนี่ก็คือพริกในกระถางที่ได้ปลูกไว้เด้อจ้ะนี่ค่ะ ก็คือเขาแบบโอเคมากๆเลยค่ะ นี่จ้ะต้นแบบเจริญเติบโตและแข็งแรงมากเลยจ้ะเบิ่งเด้อค่ะนี่ก็คือต้นกล้วยนะคะทุกคน นี่ก็คือต้นกล้วย ปกติแล้วเขาจะอยู่ตรงนู้นจ้ะตรงตรงที่น้องหมาอยู่เด้อค่ะ ตรงนั้นบุ๋มก็เหลือไว้ประมาณสองต้นนะคะกับตัวทากจัดการทุกมือจ้ะ อันนี้นะคะจากกอนั้นก็มาอยู่กอนี้ก็ได้ต้นกล้วยหลายคักค่ะ นี่เด้อจ้ะต้นกล้วย ต้นกล้วยของเราเบิ่งเด้อค่ะทั้งนี่ค่ะกาทั้งฝนตก ทั้งฝนตกทั้งทุกอย่างเลยค่ะ อากาศที่เบลเยียมปีนี้แบบแย่มากๆ แย่สุดๆนะคะ นี่เด้อค่ะ อันนี้ก็คิดว่าเป็นดอกอันนี้ยังก็ดอกพุทธรักษาบ่ค่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพัสมันจะมีสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ดอกอันนี้เด้อจ้ะใส่ละกล่องเพิ่นบ่โฟกัสให้นี่จ้ะเขาก็แตกกอแบบสวยมาก นี่ค่ะ ก็ปลูกมาได้กอนี่รู้สึกว่าจะได้สามปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงหน้าหนาวผมก็ยกเข้าไปไว้ในโรงเก็บของเด้อจ้ะนี่จ้ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนี่ค่ะ หลังบ้านก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นตอนแรกผมแยกออกมาต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็คือแยกออกมาก่อนหมู่เลยค่ะ นี่ค่ะ บุ๋มก็ตั้งเขาไว้ข้างนอกตลอดแต่ว่าต้น แต่ว่าอันพวกนั้นคือบุ๋มเอาไว้ในข้างในบ้านก่อนเด้อค่ะให้เขาเจริญเติบโต แต่ว่าต้นนี้ตั้งก็ตั้งแต่แยกออกมาจากกอแม่บุ๋มก็ใส่กระถางไว้ตรงนี้ตลอดนะคะ ตั้งแต่อากาศยังหนาวอยู่ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นน้อยต้นใหญ่เด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ นี่จ้า อันนี้ก็คือ มันหวานญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนที่ผมได้เพาะ เอาเอาหัวเขาเพาะด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเจริญเติบโต นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเพาะจากหัวแล้วผมก็มาอันเอายอดเขาออกมา เอากิ่งที่เขาแตกออกมาจากหัวนะคะ จากหัวมันแล้วก็มาเพาะไว้ในกระถางอยู่ในบ้าน แล้วก็พอเขาเจริญเติบโตสักพักผมก็เอามาลงดินตรงนี้นะคะ นี่จ้ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่ผมปลูกจากยอดนะคะทุกคน เพราะว่าต้นนี้บุ๋มซื้อมาจากในร้านนะคะ ทุกคนกระถางละห้ายูโร นี่ค่ะ บุ๋มก็ได้เด็ดยอดเขาออกมาแล้วก็เสียบลงอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่จ้ะ ก็คือลองเบิ่งค่ะ ลองดู นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันอิหยังก็ผักชีก็โดนตัวทากทำลายแบบเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวทากก็กินแซ่บ ตัวทากก็ชอบกินเบิ่งผัก อ๋อ สิได้เอาเมล็ดมาโรยอีกแล้วค่ะ บ่ซั้นบ่เหลือกินแท้ๆอะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นสลัดนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นอันนั้นต้นกล้าสลัดที่ผมได้เพาะเองนะคะ ที่ว่าไม่ได้เพาะหรอกค่ะ คือโรย โรยไว้ในนี่เลย ตัวทากก็จัดการ อืม เสียดายคักจ้ะ อันนี้ก็คือขิงญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ เอามาจากหมู่ มาจากเพื่อนสาว กะกำลังงามจ้ะ อันนี้ก็ดอกไม้หลังบ้านของเรานะคะ นี่จ้ะ ดอกไม้สวยๆนี่ค่ะทุกคนที่บุ๋มได้เฮ็ดอันนั้นค้างไว้นะคะ นี่จ้ะที่ได้ทำค้างไว้กะอันถั่วกะกำลังอันนั้นขึ้นค้างจ้ะ นี่ค่ะ ถั่ว อันนี้ก็คือกอถั่วนะคะ อันนี้ก็คืออันฟักทองของเรา ผมก็สิเด็ดอันนั้นก้านเขาออก ก็คือผมไม่ได้ปลูกแยกนะคะทุกคนก็คือปลูกผัดแบบผสมผสาน ปลูกแบบผสมผสานกับปลูกพริกด้วยปลูกทุกอย่างด้วยจ้ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นคะน้าเด้อค่ะคะน้า แล้วอันนี้ก็เป็นผักแพวนะคะ ผักแพวเนี่ยก็สิมีแบบลายกับแบบบ่ลายจ้ะ แบบไม่ลายนี่ก็คืออยู่นู่นจ้ะ บุ๋มเอาออกมาจาก จากต้นมะกรูดข้างในบ้าน ข้างในโรงไอ้เก็บของอยู่ข้างหลังนู่นเด้อค่ะ นี่จ้ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอันนี้ นี่ค่ะนก ตัวนกก็ได้จัดการทั้งตัวทากพร้อม อันนี้เป็นผักแพรวที่แบบชนิดแบบบ่ลายเด้อค่ะ นี่จ้ะ แบบไม่ลาย ขึ้นฉ่ายกำลังงามจ้ะฝั่งทางนอก มาอีกฝั่งทางนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะทุกคน แตงกวาลูกน้อยๆจ้ะ ลูกน้อยมีหนามประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นพริกพร้อม ส่วนข้างหลัง ข้างหลังตะข่ายก็สิเป็นบัวหิมะเด้อค่ะทุกคน นี่จ้ะ ที่ผมได้เพาะไว้ แล้วก็ลองปลูกเบิ่งจ้ะ ก็เดี๋ยวรออากาศดีๆ ผมก็จะไปขนขี้ม้ามาใส่เด้อค่ะทุกคน ก็คือขนขี้ม้ามากลบข้างบนนะคะ นี่จ้ะ เพราะว่าสิ อันกำลังสิอันนั้นปรับ ปรับพื้นที่นะคะ ปรับแบบ ปรับพื้นดิน ให้แบบดินดำแล้วก็มีคุณภาพจั่งซั้นจ้ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือค้างที่ผมจะต่อออกไปข้างนอกนะคะทุกคน จะต่อออกมาให้ถึง ให้ถึงตรงนี้จ้ะ พอดีว่าช่วงนี้ก็กันนกไปก่อน เพราะว่านกเข้าไปข้างในจ้ะ ก็คือยังพันได้ไปซื้อเสามานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือฟักทองที่ผมได้เพาะใหม่นะคะ ทุกคนเพาะในบ้านก่อน ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะได้ประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็ถั่วก็เหมือนกันนะคะ เพาะไว้ในบ้านจ้ะ อันนี้เพาะไว้ในบ้านประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าผมเพาะไว้กับผักฟักทอง แล้วก็ฟักทองแล้วก็อิหยังก็อันข้าวโพดจ้ะ เป็นข้าวโพดข้าวก่ำ นี่จ้ะ ผมก็ได้เอาออกมาแยกปลูก ก็คือบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ บางครั้งเลิกงานกลับมาก็เหนื่อยก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ส่วนอันนั้นก็เป็นอันอิหยังก็สวนผสมผสานของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นตั้งโอไทยเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นตั้งโอไทย เป็นตั้งโอไทยเป็นฟักทองกะเบิ่งเด้อค่ะ ฟักทองกะอันนั้นโดนทากกินจนกุดหมดจ้ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังถ้าเขาขึ้นให้ ถ้าเขาโตให้เรา เราก็ดีค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น ในกระถางแล้วก็ลงดินนะคะ ผักอีตูจ้ะ ผักคุณตู่นะคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นโหระพา โหระพาของเรา ส่วนนู้นก็เป็นพริกทั้งลงดินทั้ง พริกทั้งลงดินทั้งในกระถางนะคะ ทุกคนก็คือ รอเบิ่งค่ะ เพราะว่าอากาศปีนี้ก็คือแย่มาก ส่วนนี้ก็คือพริกหยวกเด้อค่ะ ที่ผมได้ไป ได้ไปซื้อเขามา ก็คือใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ทุกคน เฮาอันนั้นมีตู้เย็นหลังบ้านจ้ะ ช่วงนี้เฮาก็จะผลกำลังมีผลผลิตให้เก็บนะคะ มีถั่วก็คือ นี่จ้ะ ถั่วนี่ก็เริ่มเก็บได้แล้วจ้ะ นี่นะคะ เราเก็บกิน อันนึงเก็บอันนึงก็กำลังเจริญเติบโตกะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เราก็มีผักให้กินเรื่อยๆ มีต้นหอมให้ใส่ เวลาทำกับข้าว นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือ อันนี้ข้าวโพด อันนี้ก็คือต้นข้าวโพดนะคะ ที่ผมได้เพาะไว้กับฟักทองนี่จ้ะ แต่ผมกับอันนั้นมีปลูกก่อนล่วงหน้า มีปลูกก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าเพาะใส่กระถางไว้ช่วงประมาณเดือนกุมภานะคะ ก็กำลังใหญ่จ้ะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือก็บ่รู้สิได้กินบ่กะลอง ลองเบิ่งกันต่อไปจ้ะ ก็จะเป็นรกๆแหน่เด้อค่ะทุกคน นี่ก็คือพริกนะคะ ที่ปลูกใส่กระถางไว้ก็กำลัง นี่ค่ะกำลังออกดอก กำลังออกดอก กำลังหน่วย แต่ผมก็ปลูกทุกอย่างแซม ปลูกตั้งโอแซมไว้ ทุกกับทุกกระถางเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ถอนหญ้ากันแล้วนะคะ เวลาถอนหญ้านี่ก็บ่ต้องไปใส่ค่ะ ให้ไก่ เอาไปให้ไก่นะคะ ทุกคน เราก็จะได้ปุ๋ยขี้ไก่ออกมาโรยหน้าดินนะคะ หน้ากระถาง นี่จ้ะ มันก็จะเป็นมะเขือเหมือนกัน นั่นจ้ะ นี่ค่ะ ส่วนทางนี้ผมก็ได้เอาสลัดมาลงแล้วก็โรยผักชี แต่ว่าอันนี้ก็ได้เอาแบบ ผักกะหล่ำ ผักกาดห่ออะไรอย่างนี้ค่ะ มาลงนี่จ้ะ กะนก ทั้งนกค่ะ อันนี้ก็คือน้องไก่ของเรานะคะทุกคน นี่จ้ะ น้องไก่ อันนี้ก็คือมะถั่วเด้อค่ะ เบิ่งจ้ะ ก็นี่ก็บุ๋มก็เก็บกินไปหลายลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้ อันนี้ก็คือบุ๋มลงมาแต่แรกๆบุ๋มก็เอาปลูกเอากระถางฝังดินเลยนะคะทุกคน นี่จ้ะ พาชมสวนเด้อค่ะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนี่ค่ะ พาชมสวนหลังบ้าน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือแตงกวา แตงกวาลูกเล็กเด้อค่ะกำลังออก กำลังออกลูกนี่นะคะ ก็คือ เวลาทุกอย่างได้เก็บผลผลิตเท่ากับอันนั้นลดรายจ่ายไปในบ้าน ลดรายจ่ายซื้อผัก เพราะว่าเราจะกินผักซะส่วนมากเด้อค่ะ เพราะว่าตั้งแต่แฟนอันนั้นเสียไปด้วยโรคมะเร็ง บุ๋มก็ไม่ค่อยกิน บ่ค่อยกินเนื้อเท่าไหร่เด้อค่ะทุกคน ไม่ค่อยทานเนื้อเท่าไหร่ แต่ส่วนมากก็สิ อั่น พวกผัก ผักก็สิพยายามปลูกเองช่วงหน้า ช่วงหน้าร้อนจั่งซี้จ้ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอันนั้น เบิ่งเด้อค่ะ ถึงจะปลูกสูงปานใดตัวทากก็จัดการค่ะ อันนี้ก็ถ้าฝนตกไปดุๆบุ๋มก็จะเอาพลาสติกมาคลุมตั้งแต่ข้างบน ข้างบนนะคะทุกคน คลุมเพื่อที่จะให้มะเขือเทศเราบ่อันนั้นขึ้นราเด้อค่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีจ้า